ครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งแหครับพี่น้องแหฝรั่ง แหฝรั่งครับพี่น้อง สิเป็นจังได มีอยู่ด่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนี้มาเบิ่งเด้อพี่น้องนะ ส่วนมากเขาจะเห็นแต่แห แหมีเผาแบบบ้านเฮาแต่ว่านี่จะเป็นน่าจะเป็นแหฝรั่งล่ะครับ เอ้ามาลุ้นกันสิได้บ่ นี่ บริเวณอ่าบ้านหัวขัวครับ อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง น้ำห้วยหลวงครับ หวานแล้วก็ไหลมาพี่แหละพี่น้อง ไหลไปพูนอุ้ยโดดโดดโดดอยู่เด้ล่ะโดดอยู่โดดอยู่ อ๋อมึงกันครับ เขาบ่เขาบ่ โอ้ ลองไปไก่อยู่ดิพี่น้องลองไปไก่อยู่ มาแล้วครับพี่น้อง อ๋อสิได้กันบ่ครับมาลุ้นกัน อ่าผมให้พี่ผู้ห่าวอยู่ทางพุทธแล้ว ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขาวมาแล้วพี่น้องขาวมาแล้ว เห็นตัวแล้วครับ
คืออยู่บ่หลาย
ถึงพอหลายทีอู้หลายอยู่เด้ล่ะ เอาเอา สำหรับน้ำไหลเองสิล่ะพี่น้องสำหรับน้ำไหลถือดีอยู่ครับ อู้หลายอยู่ครับพี่น้องหลายอยู่ เออสำหรับน้ำไหลเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่า เข้าอยู่แต่พอหลายจังหวะนี้ เอาไปสามสองหนึ่งจวด เอ๊บ ลุ้นกันครับ ไหลไปไหลไปครับคนนี้ แหบ่จมเลยพี่น้องลอยองลงลง <laughs> น้ำแห้งไหล
เออ ครับ ที่ครับ
บู๊พุ่นแหม เอาแหทีมาลงจากบาทได้ไหมพุ่นน่ะ <laughs> โดดคักโดดเนี่ยแท้
ดีก็หรอ มัดยัง จริงจริงจริง
ถึกแล้วบ่ครับ ถึกยื่นบ่เที่ยวนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมผมตรง
มีรุ่นมีรุ่นไส
เอากระพากเลย
เอาใส่ขึ้นมาเบิ่งอันนี้ก็เป็นจังได
เหรอ
ตรงอ้าว อันนี้ก็พอได้อยู่พี่น้องพอได้อยู่
ปานใดบ่ปานใด บ่ปานใด
เออ
แสดงว่าบ่มัน คันมันนี่อาญาเลย
<laughs> เออ
เออเที่ยวมันเที่ยวบ่มันเอาออกซะเนี่ย
ครับ กำลังห่าวขึ้นมาพี่น้อง โผล่แล้วโผล่แล้ว
แฟนคลับที่ตอกเฮาโอ้ปลาเขาเต้นลงเลงลงเลง
เออ
เต้นลงเลงลงเลงเลย มาแม่พี่น้อง ปลาห้วยหลวงเต้นแล้ว
<laughs> เอากำลังขึ้นมาพี่น้องเดี๋ยวรอ รอเพิ่นเอาขึ้นมา
ปลาไทยน้ำบ่ธรรมดาเด้อเต้นโดเต้นดงเด้อ ไหวผู้ใดปล่อยปลาเน่ามา
แหฝรั่งครับซื้อมาบ่พ่อเฮ็ดเองนี่
เฮ็ดครับเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดเอาเองเลยติ อื
ก็ครับจ้างเขาออก
ม อืม
นะปลาใจเขาชุ่มทรงแล้วอ๋ออ๋ออ๋อของกันรักกัน
เอา
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอิ้นโดดเห็นบ่โอ้ยมันหลอดเนาะ แต่มันบ่หลอดนี่สิเข้าคักอยู่
นั่น
พอมันสามเส้น
นี่
ถ้ามันสองเส้นสองเส้นห้านี่สิคักอยู่พี่น้อง เอา
โซ่แม่โซ่แม่
ได้ล่ะโอ้ได้อยู่
โซ่แม่พี่ว่าแม่
อะเออเส้นสามพอดีติ
อืมโซ่ที่ตอกมาแม่
เอออะพอได้อยู่ล่ะพี่น้อง มันตัวน้อยครับพี่น้องพุ่นนะครับ ปลาบ่ตัวใหญ่